ซึ่งเป็นการประหยัดต้นทุนนะคะ และก็ค่าใช้จ่าย และก็ผู้บริโภคเนี่ยได้รับ
การท่องเที่ยวเชิงเกษตรค่ะ โดยนำนะคะผลไม้และทางพาณิชย์จังหวัดพังงานะคะ คุณกัญญลักษณ์เพชรอาวุธ และประธานสภาเกษตรกรจังหวัดพังงา คุณธีรพงษ์จังหวัดพังงา ท่านไพรัตน์เพชรยวนค่ะ
เราก็จะเห็น ภูเขา ปูน นะครับ ที่มีความหลากหลายที่สวยงาม นะครับ มองไปที่ชายหาดเราก็มีชายหาด ที่ยาวมากนะครับ ถึง ขึ้นไปนะและความละเอียดของเนื้อนะครับมันมีผมว่ามีความกลมกล่อม อยู่ใน ความเป็นทุเรียนสาลิกานะครับ ซึ่งเป็น เสน่ห์ของเรานะแล้วก็ยังมีผลไม้อีกมากมายนะครับ ไม่ว่ามังคุดทิพย์เนี่ยเป็นสินค้า GI นะครับ แล้วก็เพื่อ ให้คนทั้ง ประเทศคนทั้งโลกได้รู้จัก และจะเป็นสถานที่ นะครับ ทุเรียนนะ ว่าลูกเป็นๆที่มันห้อยตรงเตง
เฉพาะมังคุดนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่ให้ มีพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับสัญลักษณ์ GI เป็นพืชอัตลักษณ์นี่ก็ 41 ราย นะครับ ซึ่ง สวนที่ได้รับตรงนี้ก็สามารถจะใส่บาร์โค้ด ลงไปใน
แต่ โดยทั่วไปเนี่ยนะคะเพราะว่า สำนักงานพาณิชย์จัง
ก็จะเห็นว่าปีนี้เนี่ย ในเรื่องของสถานการณ์ผลไม้ของจังหวัดพังงาครับมีค่อนข้างที่จะหลากหลาย แล้วก็มีผลผลิตเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ รวมถึงในเรื่องของสินค้าที่มีคุณภาพที่เป็นในเรื่องของสินค้า GI ซึ่งตรงนี้ครับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับเราได้เอาจุดแข็งตรงนี้ครับมาสร้างเป็นจุดขายเพื่อที่จะกระตุ้นในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ เรามองว่าในปีที่ผ่านมาในช่วงของ High Season ครับ สถานการณ์การท่องเที่ยวของเราเนี่ยดีมากสูงกว่า 80% นะครับเพื่อที่จะให้บรรยากาศการท่องเที่ยวของจังหวัดพังงาเนี่ยมีความต่อเนื่องนะครับสมลงนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือในเรื่องของเสน่ห์ของชาวสวนนะครับทุเรียนสาลิกาของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับ ปีนี้เนี่ยก็ได้เชิญ
เตรียมแล้วนะคะ
ท่านผู้ว่าปอกด้วยอะไรครับ
บอกด้วยอะไรคะ บอกด้วยกุญแจรถยนต์ไปเลยค่ะ
โอ้
รถยนต์อะไรรถยนต์ใครเนี่ย
กุญแจโบราณไหมคะ
ท่าน ว่าชูลูกก่อนครับ
ขออนุญาตโชว์สักเล็กน้อยนะคะ
แล้วจะปลูกได้ไหมเนี่ย
ทุเรียนผลเล็กชวนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะอย่าเพิ่งรีบกลับนะคะ
นี่ใช่ไหม
เรามีทุเรียนสาลิกานะคะ
หมดเลยนะ
ที่เตรียมปอกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ท่านได้
ประมูลครับลูกนี้ประมูลครับหาเงินสมทบ
ลิ้มรสกันค่ะ
เปิดศาลหลักเมืองครับ 10,000 บาท
เชิญอาจารย์เลยค่ะ
เนี่ยอาจารย์ลูกนี้ 10,000 บาทนะ เอาสมทบทุนสร้างศาลหลักเมือง
โอ้โห สุดยอดจริงๆ ทุเรียนสาลิกานะคะ
ทุเรียนสาลิกาต้องใช้กุญแจไข
ใช้กุญแจไขได้เลย ไม่ต้องใช้มีดโอ้โห เปลือกเขาบางจริงค่ะคุณปู่
ว้า ว ลูกนี้เป็นของอาจารย์สมพงษ์ครับ
ค่ะ ของอาจารย์สมพงษ์นะคะ
อาจารย์ครับ เชิญครับหอมจ้ะ
ท่านผู้ว่าหมุนมาทางนี้หน่อยครับ
หอม แต่ไม่กล้ากินนะลูกละหมื่น
อาจารย์รับก่อนฮะ
นี่ลูกละหมื่นไม่กล้ากินนะครับ
ร่วมกันนะคะ
ทุเรียนศักดิ์สิทธิ์ครับ ไปเข้ามาดิ
ขอเสียงปรบมือดังให้กับผู้ประมูลด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
เอาลูกนี้ ไม่เป็นไรถือเลย
อาจารย์โชว์ก่อนครับโชว์ก่อนครับอาจารย์
โอ้โหผู้ว่าก็อยากโชว์เหมือนกันนะ กินลูกละหมื่นไม่เคยกินเลยเนี่ยอยากรู้ว่าทุเรียนลูกละหมื่นมันอร่อยยังไงอ่ะ
ที่สุดในโลกค่ะผู้ว่าค่ะ
ยอด อาจารย์พอแล้ว
อาจารย์ซื้อแล้ว
นายกแอมซื้อเท่าไหร่ครับ สมทบทุนศาลหลักเมือง 10,000 บาท นายกแอม
เดี๋ยวถามดูว่ายังมีคนสู้อีกไหม
นายกแอมให้ลูกนี้ 10,000 บาทมีท่านใดจะเพิ่มไหมครับ
10,000 บาท
ท่านพัฒนาการจังหวัดให้เท่าไหร่
10,000 บาทครั้งที่หนึ่ง 2 1
10,000 บาท หลายชิ้นแล้วนะเบาหวานแล้วนะ
ความดันต่างหาก ดูมันมีเม็ดด้วยว่ะ ไป
เอากลับจวนให้หมด สุดยอดครับสุดยอดสาริกา
เป็นภาพมุมกว้างค่ะนี่ค่ะโอ้โหข้างในหอมมากๆนะคะมีส่วนอะไรบ้าง ใช่ค่ะจริงๆแล้วถ้าสเต็ปเขาถึงรักษาเนื้อดีเลยหลังจากนั้นข้ามไปความของเขาแต่กลิ่นก็จะเป็นเอกลักษณ์มากกว่านะคะ นะคะวันนี้กับลุงประภาสกงซิ่ นะคะ มีแต่เซียนเอามีไปเรื่อยๆค่ะ
อ่า อ่า
เอาไปหมดเลย ว่าหิ้วกลับบ้าน
ท่านผู้ว่าเหมาเลยใช่ไหมครับ
เรานะ
เหมาเลยใช่ไหมครับ
หิ้วกลับบ้านเลยไง พร้อม มาสวนทุเรียน ไม่ต้อง เอาอะไรมาเลย พก
โอ้โหกินอร่อยมากเลยครับ